สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการสาธิตการสมัครสมาชิกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มใช้งาน English Mate นะครับ ขั้นแรก หลังจากที่เปิดโปรแกรมขึ้นมา ให้คลิกที่ Register New Account ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างตรงกลางของหน้าจอนะครับ ข้อมูลแรกที่จำเป็นต้องกรอกนั้น ก็คือรหัสลงทะเบียนยาว สิบหก หลัก โดยจะมีลักษณะเป็นตัวเลข สี่ หลัก ที่ถูกคั่นด้วยเครื่องหมายขีดยาวนะครับ หลังจากพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ปุ่มโอเค เพื่อยืนยันรหัสลงทะเบียน หากกรอกถูกต้อง โปรแกรมก็จะทำการแสดงกรอบขึ้นมาให้ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมอีก ห้า กรอบ โดยช่องแรกจะเป็นการกรอกชื่อจริงของตนเองลงไป โดยไม่จำเป็นต้องใส่คำนำหน้า ไม่ว่าจะเป็นเด็กชาย เด็กหญิง นาย หรือว่านางสาวนะครับ สำหรับช่องที่ สอง ให้กรอกนามสกุลของตัวเองลงไป และหลังจากกรอกเสร็จแล้ว อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้อมูลนี้จะถูกแสดงในส่วนของเครื่องมือสำหรับอาจารย์ ถ้ากรอกข้อมูลผิดพลาด อาจารย์ก็เห็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง อาจจะทำให้เกิดความสับสนหรือความผิดพลาดในการให้คะแนนได้นะครับ ถัดมาในช่องที่ สาม ให้นักเรียนกรอก username หรือชื่อบัญชีผู้ใช้งานของตนเองลงไป โดย username นี้จะเป็นข้อมูลสำคัญที่นักเรียนต้องใช้ในการลงชื่อเข้าใช้งาน English Mate นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนตรวจสอบให้ถูกต้องและจดจำให้ดีนะครับ สำหรับช่องที่ สี่ และช่องที่ ห้า นั้น ให้นักเรียนกรอกรหัสผ่านของตัวเองลงไป โดยมีความยาวไม่ต่ำกว่า แปด ตัวอักษร อย่าลืมกรอกให้เหมือนกันทั้งสองช่องนะครับ มิฉะนั้นจะไม่สามารถลงทะเบียนได้ หลังจากกรอกข้อมูลทั้ง ห้า ช่องเรียบร้อย ให้กดที่ปุ่ม next หากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาด ให้แก้ไขตามคำแนะนำของโปรแกรม ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้กดปุ่ม next อีกครั้ง หากข้อมูลทั้งหมดถูกต้องเรียบร้อย โปรแกรมจะทำการถามอีเมล หรือรหัสประจำตัวประชาชน เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการกู้รหัสผ่านในกรณีที่ผู้ใช้งานลืมรหัสผ่านครับ หากกรอกอีเมลเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ปุ่ม Submit ได้เลย เพียงเท่านี้ผู้ใช้งานก็สามารถเริ่มต้นใช้งาน English Mate ได้ทันทีครับ หากผู้ใช้งานท่านใดมีข้อสงสัยในการสมัครสมาชิก สามารถติดต่อทีมงาน English Mate ได้ตามข้อมูลที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ Facebook ที่ปรากฏอยู่ในด้านล่างของหน้าจอได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ